คณะกรรมการ <coughs> จัดการรวบรวม การบริจาคเพื่อช่วยน้ำท่วมภาคใต้ เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอ ขอบพระคุณ ท่านผู้บริจาคนะครับที่ได้ช่วยเหลือในโครงการอุทกภัย ที่ผ่านมาใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นอย่างมากนะครับ ความเป็นมาก็คือเนื่องจากเกิด อุทกภัยครั้งที่ร้ายแรงมากที่สุดในรอบ 60 ปีของจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ได้ในเรื่องอุทกภัย ได้เกิดความเสียหายอย่างมากในหลายอำเภอนะครับทางรัฐบาล และจังหวัด ภาคเอกชนและรัฐสภาเราก็ได้ ช่วยเหลือ ในตอนที่ เกิดอุทกภัยตอนนั้นในทันทีนะครับ ไปใน สัปดาห์แรกๆสัปดาห์ที่2ก็ไปผมก็ ไปร่วม โดยของที่รับบริจาคจากภาคประชาชนเช่นเดียวกันซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นถุงยางชีพนะผมก็เอาไปประมาณเกือบ 5,000 ถุงอันนี้ก็ต้องขอบคุณความจริงได้ขอบคุณแล้วภาคเอกชนบริษัทห้างร้านต่างๆที่ได้รับ มอบ ถุง ยางชีพเพราะตอนนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือถุงยางชีพเพราะชาวบ้าน <coughs> ไม่สามารถจะหุงหาอาหารได้แล้วก็กับเสื้อผ้านะครับ <coughs> ทางรัฐบาลก็ช่วยเหลือไปนั้นแต่เมื่อผมกลับมาที่สภา ก็ยังมีชาวบ้านที่ พี่น้องประชาชนที่ทราบข่าวนะครับก็อยากจะช่วยเหลือเพิ่มเติม ก็เราบอกว่าตอนนี้ ถุงยางชีพเสื้อผ้า มีหลายหน่วยงานไปช่วยมากพอแล้วถ้าจะมาบริจาคก็ขอให้ เป็นเงินจะเป็นบาท2 บาทเท่าไหร่ก็แล้วแต่ขอให้บริจาคเป็นเงินก็เลยได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วก็ <coughs> ให้เปิดบัญชีรับบริจาคมาเพราะนั้นก็ใช้เวลา ว่างเพราะว่าบริจาคเพราะว่า ความจำเป็นเร่งด่วนนั้นก็ เริ่มลดลงไปก็ความจำเป็นก็คือ เรื่องของการซ่อมแซมนะฮะก็คิดว่า <coughs> น่าจะเป็นของ ซ่อมแซมนะก็พูดกับคณะกรรมการว่าก็อยากจะให้ท่านผู้ว่าทั้งสามได้พิจารณาว่า จะไปทำอะไรที่เหมาะสมแต่คิดว่าในช่วงนี้ก็ยังมี ที่ต้องซ่อมแซมอาคารบ้านเรือนหรือสาธารณะวัดวาอารามมัสยิดและโรงเรียนต่างๆส่วนการช่วยเหลือ ประชาชนเป็นรายบุคคลนั้นทางรัฐบาล ได้จัดงบไป จำนวนหนึ่งแล้ว อันนี้ถ้า ท่านได้ปรึกษากับจังหวัดก็น่าจะไป ช่วยเหลือเรื่องของศาสนสถานอาคารที่ศึกษาในอำเภอและตำบลที่ประสบ อุทกภัยท่านสสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็อาจจะให้ความคิดเห็นร่วมได้ว่า ตรงไหนหนักที่ควรจะให้ที่อยากจะได้บริจาคอย่างเร่งด่วนอันนี้ก็เป็น ภารกิจของสภาก็หมดแล้ว <laughs> มอบต้องขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดที่ท่านจะต้องมีภาระต่อไปทำในสิ่งที่ สืบเนื่อง จากน้ำท่วมที่ผ่านมานะครับ และในโอกาสเดียวกันนี้เองผมก็อยากจะขอแสดงความเสียใจ ในสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ2 วันที่ผ่านมานะครับ2-5 วันที่ผ่านมาคือการเกิดเหตุร้ายที่จังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสซึ่ง ก็ทราบว่าทางรัฐบาลก็ได้ ส่ง เจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือในการที่จะดูแลท่านผู้ว่าคงทำงานหนัก <laughs> ในตอนนี้ในการที่จะช่วยเหลือเยียวยาก็หวังว่า พี่น้องประชาชนที่ได้รับภัย จาก การก่อการร้ายที่เกิดขึ้นเมื่อ2 วันนั้นคงจะได้รับการเยียวยา ส่วนการดำเนินคดีก็อยากจะให้ทาง รัฐบาลได้ดำเนินคดีกับผู้ที่ทำความเสียหายกับประชาชน โดยเร็ว เช่นเดียวกันรายละเอียดเราคงไม่ต้องพูดแต่ว่า ทางสภานะครับ เรารู้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งผมเองก็เมื่อเช้าก็เพิ่ง ทำสารแสดงความเสียใจอย่างประธานสภาของ รัสเซียนะซึ่งเขาก็เกิดขึ้นมากเสีย ชีวิต 134 คน แต่ของเราก็มีบ้าง แต่ก็ยังไม่หนักเท่านั้น แต่เราก็ไม่อยากให้ ในเดือนรอมฎอนเดือนซึ่ง เป็นเดือนที่ พี่น้อง มุสลิมทั่วโลกนะครับกำลังต้องทำความดีละเว้นจากการทำความชั่วทั้งปวงนะครับเพื่อจะได้เป็นบุญกับทั้งหลาย ก็ไม่น่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้ทั้งที่บ้านเราและทั่วโลกนะครับ เราก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ ขอขอบคุณ ทุกท่านที่ได้บริจาคเงิน แล้วก็สิ่งของ ที่มีอยู่เนี่ยก็เป็นจำนวนไม่มาก ก็คิดว่าเป็นภาระในการที่จะรับหลายจังหวัด ก็พูดกับคณะกรรมการแล้วมอบให้จังหวัดปัตตานีก็แล้ว <laughs> จังหวัดเดียวกันท่านอาจจะคนน้ำท่วมก็หายหมดแล้ว ช่วงนี้เดือนรอมฎอนนะ เดือนที่ชาวบ้านที่ยากจน ต้องการจะของ บริโภคนะข้าวสารก็สามารถจะใช้ได้ในช่วงนี้อาจจะได้หลายบุญสองทาง <laughs> คนที่ยากจนคนที่ <coughs> ในช่วงนี้ต้องการของบริจาคก็ เราตกลงกันว่ามอบให้ผู้ว่าปัตตานีก็แล้วกันเพราะท่านเป็นสุภาพสตรีคนเดียว ของบรรดาผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง77 จังหวัดผู้ว่านครด้วยเพราะนั้นท่านก็ได้ของเพิ่ม คือของบริโภคนี้ด้วยส่วนเงินที่ให้ไปมอบไปคณะกรรมการก็จัดสรรไปตามความหนักเบาของ น้ำท่วมที่เกิดขึ้น <laughs> อันนี้ก็เรียนนะถ้าท่านดูแล้วก็อาจจะไม่เท่ากันอันนี้เป็นมติของคณะกรรมการว่า <coughs> จังหวัด พูดกันก็คือจังหวัดนราธิวาสกับยะลาก็หนักกว่าหน่อยเพราะอยู่ต้นน้ำก็อาจจะได้จังหวัด ปัตตานีอยู่ท้ายน้ำ แต่ก็เจออุทกภัยเหมือนกันก็อาจจะเบาหน่อยที่ปลายแต่หนักที่ต้นนี่คือเรื่องของเงินบริจาคแต่ของ เราก็เลยให้ปัตตานีจังหวัดเดียวไปครับขอบพระคุณครับ
ในโอกาสนี้นะครับกราบเรียนเชิญท่านประธานรัฐสภานะครับให้เกียรติถ่ายภาพกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง3จังหวัดนะครับ เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง3จังหวัดครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา นราธิวาสและจังหวัดปัตตานีครับ
พร้อมนะคะกล้องนี้นะคะนับ1 2 3ร้อยค่ะ
กราบเรียนเชิญท่านประธานรัฐสภายังอยู่ต่อนะครับแล้วก็เรียนเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับยังอยู่ต่อนะครับเรียนเชิญท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับพร้อมด้วยคณะทำงานของท่านประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรให้เกียรติถ่ายภาพเพื่อที่จะบันทึก การส่งกำลังใจและให้ความช่วยเหลือครั้งนี้ครับ เรียนเชิญคณะทำงาน
พร้อมนะคะ1 2 3
เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับชุดสุดท้ายครับ
พร้อมนะคะกล้องนี้นะคะ1 2 3เรียบร้อยค่ะ
เรียนเชิญคณะกรรมการดำเนินการทุกท่านครับถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับร่วมกับทาง ท่านประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร รวมทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับวันนี้ท่านให้เกียรติมาเป็นผู้รับมอบเงิน และสิ่งของที่ได้รับบริจาคจากผู้ที่มีจิตศรัทธาแล้วก็มีกำลังที่จะส่งต่อกำลังใจให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาสครับ ครับวันนี้พิธีส่งมอบเงินและสิ่งของที่ได้รับบริจาคเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาอุทกภัยทางภาคใต้ได้เสร็จสิ้นลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับกราบขอบพระคุณท่านประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านสมาชิก